สามารถรับชมได้ทุกวัย
New Corolla Altis Beyond Definition Samsung Smart TV TrueMove Edge 3G Plus Benz Auto Service
อารุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยวันนี้เช้าวันพุธที่ 20 มิถุนายน 2555 นะครับ วันนี้วูดดี้ยังไม่อยู่เมืองใดครับวูดดี้อยู่ที่ยุโรปเหมือนเดิมที่เมืองฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีนะครับซึ่งต้องขอบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ผมซึมซับกับบรรยากาศของฮัมบูร์กและเยอรมนีจนพูดภาษาเยอรมันได้แล้วล่ะครับ ก็ต้องบอกว่า Guten Morgen นะครับหรือว่าอรุณสวัสดิ์เป็นภาษาเยอรมันในเช้าวันนี้นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้กลับไปที่สตูดิโอของเราที่กรุงเทพหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจ
สวัสดีค่ะพี่เอกกี
น สวัสดีคุ้ณผู้ชมด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะ ยังไม่กลับมาสักทีนะเนี่ยพี่วูดดี้เนี่ย เราฮุบรายการซะเลยดีไหม
<laughs> คิดว่าเราไม่อยากจะฮุบเหรอ
<laughs>
<laughs> นี่ก็ไม่ต้องไปเช้าดูดี้ไง ก
แล้วเช้าดูอะไรดี
็เป็นเช้าดูเอกกี้ไปเลยก็แล้วกัน
ไม่ต้องกล่องต้องกลับกันมาละ
ไม่ต้องกลับแล้วนะฮะ
หรือถ้ากลับก็ไม่ต้องมา
ถูกต้องเจนพูดดีจังเลยอ่ะอาซา
<laughs>
ช่วยถามคนดูบ้างอะไรบ้าง <laughs>
นิดนึง <laughs> เอาละค่ะและเนื้อหาของรายการของเราในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างพี่เอกกี้จะสาธยายให้เราได้ฟังกันค่ะ
แน่นอนเรื่องแรกเลยนะฮะพี่เอกกี้มีนะครับอาชีพที่ทำรายได้นะฮะโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์
อุ๊ย
ไม่ต้องใช้สลิงไม่ต้องมีเครื่องแบบไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาแต่ก็สามารถได้เงินแบบชิลๆ
อะไร จริงเหรอ
ถูก
แค่สวยอย่างเดียวเนี่ยนะ
ไม่ต้องสวยด้วยจ้า
อ๋อเหรอไม่ต้องสวยด้วยอาชีพอะไรล่ะคะน่าสนใจจริงๆ
อาชีพนี้ไหนเธอลองหัวเราะสิ
ทำไมต้องหัวเราะเนี่ย
เบาอ่ะ
บ้า
เบาเงินก็ได้เบาๆนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> เนี่ยได้เต็มๆนะ <laughs> เป็นอาชีพรับจ้างหัวเราะนั่นเอง
อะไร อ๋อ
อย่างพวกเราหัวเราะฟรีนะจ๊ะแต่คราวนี้รับจ้างหัวเราะเขาได้ตังค์นะ
กระแฮมออกมาเนี่ยเป็นเงินทั้งนั้นอ๋อ
เป็นเงินเลยนี่เรื่องของพี่เอกกี้เองส่วนเรื่องของน้องเจนล่ะจ๊ะ
น้องสตางค์ดิดลดานั่นเองนะคะจำได้ใช่ไหม
ใช่ จำได้
ตอนนี้เนี่ยน้องสูงมากเลยนะคะเมื่อก่อนเราเห็นตัวเล็กเล่นละครอยู่เลยตอนนี้เนี่ยสูง180แล้วนะคะแล้วน้องเนี่ยนะโตขึ้นมาก็โอ้โหเป็นนางแบบแน่นอนอย่างเงี้ยต้องเป็นนางแบบแน่นอน
โอ้โห หุ่นดีมากเคยเจอน้องเขานี่หุ่นนี่แบบโอ้โหสวยมาก
หุ่นดีมาก ใช่แล้วก็เป็นคนไทยแท้เลยนะคะคนแรกค่ะที่ได้เดินบนรันเวย์นิวยอร์กแฟชั่นวีคตั้งแต่อายุ 55 ใช่
แล้วตอนนี้น้องกลับมาเมืองไทยพอดีใช่ไหมเจนพามาใช่ไหม
เลิศ ใช่ ค่ะ ชี้แล้ววันนี้น้องจะมาพูดคุยกับเรานะคะมาเล่าประสบการณ์ที่ไปโชกโชนบนเวทีรันเวย์ที่เมืองนอกมาให้เราฟังกันวันนี้
ดีมาก ถูกต้อง ให้น้องเขามาสอนเราสองคนนิดนึงนะฮะในการเดินบนรันเวย์จะเป็นยังไง
นิดนึง ถูกแล้ว <laughs> แอบโพสท่าแข่งกับน้องสุดฤทธิ์เลยนะ
<laughs> โพสกันสุดฤทธิ์ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของฟุตบอลยูโรนะฮะไม่มีการแข่งขันนะครับเพราะว่าเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะให้ผู้ชายเขาพักผ่อนกันบ้าง
อ๋อเหรอคะทำไมเขาต้องพักด้วยอะคะ
เผื่อว่าภรรยาเขากลับมาจะได้บอกว่าไปทานข้าวภรรยาบ้างอะไรบ้างให้เวลาครอบครัวบ้างเซ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ <laughs> ได้ทำไมต้องโมโหอ่ะ
อะไรอย่างนี้นะฮะคุณน้องอ่ะวันนี้พี่เอกกี้ก็เลยมีเรื่องอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเมนูพิสดารนะครับมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็น้องเจนด้วย
อะไรคะพิสดารขนาดไหนคะกินอะไรแปลกๆเหรอ
โอ้โห พูดไปแล้วแบบเปรี้ยวปากเลยอะ
จริงเหรอ
อยากจะกินสดๆอะ
ทำไมอะกินอะไรกินอะไรสดๆว่ามา
ขากบดิ้นได้
โอ้จริงเหรอ
จริงๆ
ขากบดิ้นได
แต่ว่าไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินข่าวใช่ไหมอ่ะนี่เลยนี่เลยเนี่ยฮะ
้ อืม อืม อืม
ขากบเมนูขากบโรยเกลือเนี่ยฮะที่เราเห็นภาพอยู่เนี่ยดิ้นได้ดิ้นได้บนจานนะ
โอ้ยนี่ไงมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
มันจะพอเราโรยเกลือขามันจะเริ่มขยับได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยขากบเนี่ยนะมันมีกล้ามเนื้ออยู่เยอะแต่พอเอาเกลือไปโรยเนี่ยพอมันเจอโซเดียม
ใช่เป็นโซเดียมกรดโซเดียมจากเกลือนี่แหละ
แล้วก็ไป ถูกมันก็เลยสั่นๆดิกๆๆๆจริงๆมันเป็น เหตุผลทางวิทยาศาสตร์
มันเหมือนเขาเรียกว่ากระตุ้นคล้ายสัญญาณไฟฟ้าจากสมองสั่งงานนะฮะ
ค่ะ
ให้ตัวขาเนี่ยแหละขยับอย่างที่เห็นคือไม่ใช่เป็นการทรมานสัตว์นะฮะหรือว่าเป็นเมนูพิสดารอะไรนะฮะจริงๆแล้วค่ะแหมกบเขาก็เสียชีวิตไปแล้วว่า
ค่ะ ใช่กบเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ไหมถ้ายังขนาดนี้ยังไม่เสียชีวิต
ก็แย่แล้วล่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนส่วนตัวหายไปไหนกันเหลือแต่ขา ก็เป็นเมนูนะ
นี่ เป็นจานแบบจานเด่นของอาหารฝรั่งเศสเลยนะคะ
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะค่ะกบเนี่ย
ฉันขอทานอาหารไทยก็แล้วกัน ฉันไม่กล้าทานจริงนะ
<laughs> กบกระต่ายเนี่ยค่ะที่ฝรั่งเศสเขาจะนิยมทานกันมาก
อ่ะก็เห็นภาพแล้วนะฮะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับ
ถูกต้องค่ะแต่ว่ายังมีอีก
อะไรคุณน้อง
ยังมีนี่ไง
อะไรอะไร
อันเนี้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะเคยได้ยินข่าวสาวเกาหลีมาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะมีสาวเกาหลีทานปลาหมึกสดๆเข้าไป
อะไร อะไรอ่ะ อ๋อ
แล้วกลายเป็นว่าไข่มันเนี่ยเข้าไปฝังอยู่ในซอกฟันจนฟักตัวกลายเป็นตัวอ่อนอยู่ในปากอ่ะ
อืม อืม โอ้ย
แล้วไม่ใช่มีแค่ตัวสองตัวนะมี12ตัว
โอ้ my god
ล่าสุดมีภาพให้ดูด้วยนะคะ
อืม
นี่ไปดู
ไข่ไป
เป็นการกินปลาหมึก
อยู่ในซอกฟันได้ยังไงเนอะ
เคยกินปลาหมึกสดๆไหม
ไม่ชอบไม่ชอบ
จริงเหรอเจนชอบคือจริงๆแล้วเนี่ยนะมันเป็นแบบคือมันคงมีไข่อยู่ในท้องของปลาหมึกอยู่แล้วไง
อ๋อแล้วมันไปติดอยู่
มันมีไข่ของมันอยู่แล้วใช่แล้วเราก็ไปกินแล้วมันก็ไปติดอยู่ที่ซอกฟันแล้วมันก็เลยฟักตัวอ่อน
แสดงว่าซอกฟันน้องเขาอาจจะกว้างอะ ก็เลยไปติดนะ
ใช่ ต้องไปทำฟันนิดนึงไปเติมร่องไปเติมอะไรนิดนึงนะเอาละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาพบกับอาชีพที่ฮามากสนุกสนานมากที่สุดในโลกการรับจ้างหัวเราะที่ผู้สูงอายุบางคนเนี่ยทำได้มีรายได้แบบสบายๆไม่ต้องรอลูกหลานเลยด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ต้องไปทำฟันดัดฟันนิดนึงนะคะลูก